เสียงเรียกเข้าบน ไอโฟน ดังและเบาลงเอง แก้ยังไงดี สวัสดีค่ะกลับมาพบกับ How to Trick ทริคดีๆเทรนด์ใหม่ๆที่คุณก็ทำได้กับฝ่ายเช่นเคยค่ะสำหรับในวันนี้นะคะ เราจะพูดถึงปัญหาเสียงเรียกเข้าบน ไอโฟน ดังและเบาลงเองจะแก้ไขอย่างไรดีกันค่ะสำหรับผู้ที่ใช้งาน ไอโฟน รุ่นที่มี Face ไอ ดี คงจะสังเกตเห็นได้ว่านะคะว่ามีความผิดปกติค่ะ เมื่อมีสายเรียกเข้ามานะคะ เสียงเรียกเข้าเนี่ยจะดังแล้วเบาลงเองอัตโนมัติ ก็ต้องบอกเลยนะคะว่าเสียงเรียกเข้าบน ไอโฟน ที่ดังและเบาลงเองนี้นะคะ เป็นการทำงานของฟีเจอร์ การตั้งใจมองบน ไอโฟน ที่มี Face ไอ ดี นั่นเองค่ะ นั่นหมายความว่าหากผู้ที่ใช้งาน ไอโฟน ค่ะทำการเปิดฟีเจอร์การตั้งใจมองไว้ เมื่อมีสายโทรเข้ามานะคะ แล้วเราทำการหยิบ ไอโฟน ค่ะ หรือว่าทำการมองไปยังหน้าจอบน ไอโฟน นะคะ เสียงเรียกเข้าเนี่ยก็จะดังและเบาลงเองอัตโนมัติทันทีค่ะ เสียงเรียกเข้าบน ไอโฟน ที่ดังและเบาลงเองนี้นะคะ ก็สามารถแก้ไขได้ง่ายๆค่ะ โดยผู้ที่ใช้งาน ไอโฟน นะคะ สามารถแก้ไขโดยการตั้งค่าบน ไอโฟน ได้เลยค่ะ และวิธีการแก้ไขหากเสียงเรียกเข้าบน ไอโฟน นะคะ ดังและเบาลงเองก็สามารถทำได้ง่ายตามนี้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เราเข้าไปที่การตั้งค่าค่ะ หลังจากนั้นนะคะ แตะไปที่ Face ไอ ดี และรหัสค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ให้เราปิดสวิตช์คุณสมบัติการตั้งใจมองได้เลยค่ะ และทั้งหมดนี้ค่ะก็เป็นวิธีการแก้ไขปัญหานะคะ หากเสียงเรียกเข้าบน ไอโฟน ดังและเบาลงเองนั่นเองค่ะ หากชอบทริคดีๆแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมติดตาม How to Trick ทริคดีๆเทรนด์ใหม่ๆที่คุณก็ทำได้ ได้ที่เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Bugaboo.TV ได้เหมือนเดิมค่ะ